มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโชว์ของที่ห้อยคอหลังรอดมาได้เพียงคนเดียวเหตุการณ์รถตู้ จากอุบัติเหตุเมื่อเวลา 21:30 น.ของวันที่ 22 มกราคม 2566 รถตู้โดยสารโตโยต้าคอมมิวเตอร์จากจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ได้เสียหลักพุ่งชนราวเหล็กกั้น ทางเกาะกลางถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ช่วงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 100 ถึง 99 บ้านมอจะบก ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เกิดไฟลุกไหม้ท่วมรถตู้ทั้งคันนะคะ ทำให้มีผู้เสียชีวิต 11 ราย และมีผู้รอดชีวิตคลานออกมาจากรถได้ 1 รายตามข่าวที่เสนอค่ะ ล่าสุดนะคะ นายธนชิตกิ่งแก้ว ซึ่งได้คลานออกจากรถตู้ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ได้รับอนุญาตจากแพทย์ให้ออกจากโรงพยาบาลและเข้าให้ปากคำกับร้อยตำรวจโทนันทพงศ์พนักงานสอบสวน บอกว่าช่วงที่ตนเองตกใจตื่นได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ด้วยสัญชาตญาณได้ใช้เท้าถีบกระจกรถจนแตกและคลานออกมาได้ ตนเชื่อว่าที่รอดเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสาคร ที่แขวนคอตลอดเวลาอย่างแน่นอน พร้อมโชว์ให้ดูค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ